สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ระบบน้ำที่ใช้ภายในบ้านนะครับ เดิมทีแท้งน้ำนะครับ จะตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับทำให้พื้นที่ใช้สอยนั้น มันมีเหลือน้อยนะครับ ภารกิจของผมก็คือให้ย้ายมาไว้ข้างบ้านนะครับ มีพื้นที่เหลือแล้วก็ทำสามารถปลูกต้นไม้ได้อีกด้วยนะครับ โดยได้ต่อท่อใหม่นะครับ ข้างนะครับ บางข้างด้านนี้นะครับ เลาะมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นข้างบนนะครับ จากพื้นที่เดิมนะครับแท้งน้ำจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ เราเห็นรอยนะครับ ได้ย้ายไปไว้หลังบ้านนะครับ แล้วก็ต่อท่อน้ำจากหลังบ้านขึ้นมานะครับ มาจากเข้ามานะครับ มาจุดรวมอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าท่อน้ำประปาเดิมนะครับ ที่ต่อลอดบ้าน มันรั่วใต้ท้องนะครับรั่วใต้พื้น ตึงค่าน้ำเดือนหนึ่งเป็นหลักพันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงผมจึงต่อท่อใหม่นะครับ เป็นท่อลอยแบบนี้นะครับ ตามแบบบ้านของนอสุภาพรอดจิตนะครับ ไปดูแบบมาแล้วก็มาทำตามนะครับทำเป็นท่อลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ท่อลอยแบบนี้ เพลงพ่อนะครับ เพลงพี่เป้านะครับ แล้วก็ต่อลอดใต้ห้องใต้บันไดออกไปนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้คือต่อทะลุเข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนฝ้าเพดานนะครับ เจาะขึ้นข้างบนไปเข้าท่อร่วมข้างบนนะครับ ซึ่งการต่อท่อแบบนี้ถ้าไปติดต่อที่การประปานครหลวงนะครับ เขาจะคิดค่าต่อนะครับ ประมาณ 10,000 บาทนะครับ เป็นการเหมารวมค่าของด้วยนะครับ แต่ถ้าเราทำเองค่าของก็ประมาณพันนิดๆนะครับก็ต่อยาวมาอย่างนี้นะครับ จุดลำบากก็คือการเจาะปูนครับ การเจาะปูนจะยากอยู่นิดนึงนะครับ ก็ต่อท่อต่างๆนะครับ ทำวาล์วแยกทุกห้องนะครับ ต่อไปน้ำรั่วที่ห้องไหนก็จะได้ทราบนะครับ จุดต่างๆนะครับ ก็จะมีวาล์วน้ำนะครับ ตอนนี้ไม่ปั๊มแล้วนะครับ เดิมทีปั๊มทั้งวันทั้งคืนนะครับ ค่าน้ำตกเดือน 2,000 ครับ